สวัสดีค่ะ ครูตาต้านะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาฝึกเรื่องของการหายใจกันนะคะ หรือการทำ breathing exercise นะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึก ในรูปแบบของการทำ Kapalaphati นะคะ เราจะเริ่มจากท่านั่งกันก่อนนะคะ ปรับลมหายใจเป็นเข้าลึกออกช้ายาวนะคะ ค่ะ โดยจะใช้มือซ้ายแตะไว้ที่ท้องล่างนะคะ หรือมือขวาแตะไว้ที่เนินอกค่ะ control ลมหายใจของเรานะคะ เพื่อปรับลมหายใจเข้าลึกสุดค่ะ ท้องพองอกยกนะคะลำตัวของเรายืดขยาย สิ้นสุดลมออกให้เรารู้สึกถึงการกุมภกะหรือการกักลมหายใจไว้เบาๆ โดยเป็นธรรมชาติ หายใจออกค่อยๆรู้สึกถึงท้องของเรา ยุบแฟบลง อกค่อยๆลดต่ำลงนะคะ สิ้นสุดลมออกให้เรารู้สึกถึงการกักลมหายใจไว้เบาๆเป็นธรรมชาติ เพื่อรับรู้นะคะ ถึง position ที่เกิดขึ้น หรือมีสติรับรู้ที่ร่างกายของเรา หายใจเข้าค่ะ ท้องพองอกยก สิ้นสุดลมเข้ารู้สึกถึงลำตัวของเรายืดขยาย ให้เราปรับลมหายใจอีก3ลมหายใจเป็นลึกช้ายาวนะคะ หรืออุจยี เมื่อเราปรับลมหายใจเข้าออกนะคะ ช้ายาว รู้สึกถึงพลังงานหรือลมหายใจของเรานะคะ ไหลผ่าน ภายในร่างกายของเรา รู้สึก โล่งสบายดีแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำการหายใจแบบKapalaphatiนะคะ ค่ะ อันดับแรกให้เราหายใจเข้าค่ะ ท้องพอง หลังจากนั้นเราจะปั๊มปิ้งนะคะที่ท้องเนาะหรือ action ของการหายใจออกนะคะ รู้สึกที่โพรงจมูกลำคอของเราเกร็งเหมือนหายใจแบบอุจยีนะคะ พร้อมแล้วค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกอีกครั้งหนึ่ง ให้เราเคลียร์ลมออกให้หมดนะคะ เซตต่อไปนะคะเราจะเพิ่มการ กักลมหายใจนะคะสิ้นสุดการ pumping เราเคลียร์ลมออกให้หมดหลังจากนั้นให้เรากักลมหายใจให้นานที่สุดเท่าที่ไหวนะคะตามความสามารถของแต่ละท่านค่ะเราไปพร้อมกันเลยนะคะหายใจเข้าลึกค่ะ หลังจากนั้นค่ะกลับมาหายใจนะคะเข้าออกเป็นปกติ ลึกยาวก่อนนะคะในเซตที่3นะคะถ้าใครไหวหลังจากที่เรา pumping สุดท้ายแล้วเราเคลียร์ลมออกนะคะเพิ่ม stage ของการ เคลียร์ลมแล้วทำอุทยานต่อได้เลยนะคะถ้าใครไหวแต่ถ้าไม่ไหวค่ะค้างไว้แค่จุดของการกักลมหายใจพอนะคะค่ะเรามาทำพร้อมกันเลยในเซตที่3นะคะในการซักท้องหรือการทำอุทยานนะค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ ค่ะ ในเซตที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มรายละเอียดนะคะ จากการทำในรอบแรกๆมากขึ้น ก็คือการ control นะคะ บริเวณที่ท้องล่าง หรือให้ตัวของเรากระเพื่อมน้อยที่สุดนะคะ ใช้ความละเอียดมากขึ้นนะคะ ในการสั่ง control กล้ามเนื้อท้องของเรานะคะ หรือ ให้ตัวของเรากระเพื่อมน้อยลงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ปั๊มเท่าที่เราสามารถทำได้ เสร็จเราก็จะรีดลมออกให้หมด รีดลมออก ใครไหวค้างอยู่ตรงนี้ ใครไปต่อได้ ก็จะมีการทำอุทยานะนะคะ หรือใครไปต่อได้มากกว่านั้น ก็จะมีการปล่อยกล้ามเนื้อท้องตรงกลางออกมานะคะ ค่ะ เราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ในเซตนี้พยายาม control นะคะ ให้ตัวกระเพื่อมน้อยที่สุดนะคะ ค่ะ โอเค พร้อมนะคะ ค่ะ นี้เราก็จะมีการดึงท้องนะคะ หรือว่าการ ปล่อยท้องกล้ามเนื้อท้องตรงกลางออกมานะคะ ที่เราทำผ่านกันไป 4 เซตนะคะ ก็เป็นการนั่งทำในเวอร์ชั่นปกติที่เราคุ้นชินกันนะคะ เดี๋ยวอีกเวอร์ชันหนึ่งครูจะนำเสนอนะคะ การทำใน cat และ cow ดูนะคะ ลองทำและเปรียบเทียบความรู้สึกดูนะคะ อาจจะเป็นมิติใหม่ของการฝึกนะคะ การทำ breathing exercise นะคะ ค่ะ ระวังมือนะคะ เริ่มต้นจาก all four เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เริ่มจากการหายใจเข้าค่ะ หายใจเข้าเสร็จค่อยๆนะคะ ม้วนก้นกลับมาใน position ของ cat แล้วทำการ pumping ค่ะ ในเซตที่1นี้นะคะ เมื่อกี้ครู ทำ Kapalaphati หรือการ pumping ท้องเสร็จนะคะ ก็เคลียร์ลมออก หลังจากนั้นทำอุทยานะนะคะ ท้องกลวง แล้วค่อยๆ control สั่งกล้ามเนื้อท้องตรงกลางออกมานะคะ ถ้าอยู่ตรงนี้ใครสามารถไปต่อได้ เราก็จะเริ่มมีการควงท้องทำนาอุริต่อเลยนะคะ ค่ะ เรามาทำพร้อมกันอีก2เซตในเวอร์ชันของ Cat Cow กันค่ะ พร้อมนะคะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาหายใจเป็นปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะทำด้วยกันอีกเซตหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่อยๆลองทำดูนะคะ ไล่ตั้งแต่การปั๊มแบบช้าๆก่อน พอเราเริ่มคุ้นชินหรือเริ่มมีความคล่อง เราค่อยๆเพิ่ม speed ให้เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น แล้วค่อยๆนะคะผ่อนลง สุดท้ายเคลียร์ลมออกให้หมด แล้วค่อยๆทำการกักลม หรือทำการซักท้อง ทำอุทยานะ หรือการปล่อยกล้ามเนื้อท้องตรงกลาง หรือต่อไปจนถึงนะคะ ถ้าเรามีความชำนาญหรือปล่อยกล้ามเนื้อตรงกลางค้างไว้ได้นาน เราก็จะไปถึงการควงสะโพกนะคะ หรือการ ควงท้องนะคะ โอเคค่ะ พร้อมเรามาทำด้วยกันในเซตสุดท้ายนะคะ ค่ะ วางมือลงนะคะ จัด position ของ all four ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ แล้วค่อยๆม้วนก้นกลับมาใน position ของ cat ค่ะ ค่ะ เราก็ทำนะคะ Kapalaphati นะคะใน2รูปแบบก็คือ แบบนั่งทำแล้วก็เวอร์ชันของการทำใน Cat Cow นะคะ ประโยชน์ของการทำหรือการฝึกลมหายใจแบบ breathing exercise นะคะก็จะช่วยทำให้กระตุ้นเนาะการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณท้องนะคะค่ะหรือกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อฐาน pelvic floor นะคะหรือกล้ามเนื้อหูรูดของเราให้รู้สึกถึงการกระชับหรือการบริหารมีการหดมีการคลายนะคะหรือเรื่องของบันดะนั่นเองนะคะก็จะทำให้กล้ามเนื้อส่วนนี้ของเราแข็งแรงขึ้นแล้วหายใจนะคะรู้สึกสมองโล่งนะคะแล้วก็มีการบริหารกล้ามเนื้อกระบังลมนะคะกล้ามเนื้อ pelvic floor แล้วก็ทำให้การ อากาศนะคะในปอดของเรามีการเนาะบริหารกล้ามเนื้อบริหารปอดนะคะค่ะให้มีการดึงออกซิเจนหรือมีการนะคะรีดออกซิเจนหรืออากาศออกจากปอดนะคะให้หมดหลังจากนั้นเราก็จะมีประสิทธิภาพในการหายใจนะคะเข้าได้มากขึ้นนะคะหรือเป็นการ สร้าง ความสงบนะคะหรือเนาะทำให้เรารู้สึกลดจากความตึงเครียดนะคะให้เรารู้สึกตื่นตัวนะคะกับการฝึกเรื่องของ breathing exercise นะคะถ้ามีโอกาสก็ลองฝึกกันดูนะคะ ในยุคโควิดนี้ควรจะทำให้ร่างกายแข็งแรงและระบบการหายใจของเราแข็งแรงนะคะค่ะเราจะแข็งแรงไปพร้อมๆกันนะคะแล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะกับครูตาต้าสวัสดีค่ะ